Make you stay, but you're savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel, but
สวัสดีครับไปอยู่กับผมบาโอมครับ มีมากรีดยางกันนะครับเนาะ มีโป๊ครับโป๊โป๊ โป๊ ไงเลยโป๊ให้เสื้อลาย โป๊ครับเนาะเมืองนะครับเนาะวันนี้ เมืองครับ ยางสีออกดีป่ะครับวันนี้ผมว่าหลายจากจ้าครับวันนี้ เมืองนะครับเนาะ พี่น้องครับเบิ้งเบิ้งเอาครับเย็นเสียจังหน่อย มาเบิ้งต้นต่อไปครับพี่น้องครับ มาเบิ้งครับนี่คือ ต้นยางครับ ผมซื้อมา10 ล้านครับเว้ยสีโมวันไหนครับมันในโมมาแล้ว เบิ่งเอาครับ วันนี้ครับออกดีวันนี้ครับสุดยอดครับ ครับเบิ่งนะครับเด้อ ครับ มีกระยางซื้อมา3 ล้านครับบ่อยากสีโมซื้อมาจากฮ่องกงไต้หวันครับ มากี่ยังบ่ถือกูห่างเลย เบิ่งครับเนาะ ไปครับมาเบิ่งครับ ตามมาครับตามมา นี่ต้นยางมันคือต้นยาง อยู่ได้100 ปีนะท่านผู้ชม ดูไว้ ขาดจริง เห็นนะครับได้พี่น้อง เบิ่งครับกรีดยาง วันนี้ออกดีขนาดครับ เบิ่งครับเด้อเบิ่งครับหมุนมาหมุนมาหมุนมา ปั๊บงัดขึ้นครับ งัดขึ้นน้อยๆ นี่ครับหลีมผมซื้อมา2,000ครับใครอยากได้ติดต่อได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย หลิม เบิ่งครับไป นี่อยากก็ยัง ไม่เห็นหนาเว้ย เข้าไปครับ นี่ครับ งัดครับ นี่ครับ ถ่ายทำยางเขาเบิ้งที่เสียว <laughs> เปิดแฟลชอยู่อะไร
เปิดเลยเนาะ
ดีมากไปเอาครับตอนต่อไปเบ้ยครับ ต้นนี้พ่อแม่สีโมครับ โอ้โห ถูกครับฝนตกห่ำครับเบิ้งเอาครับ เบ้ย นี่สีโมครับในโมไปแล้วหันมาพี่ เบิ้งครับมาเบิ้งครับครับ เดี๋ยวผมเปิดส่องแบบได้ครับ คอมเมนต์มาเลยครับเดี๋ยวผมส่องแบบเต็มตีนครับครับตามมาครับ นี่ครับเมื่อคืนฝนตกนะครับเนาะนี่ครับเทน้ำออกครับ กรีดยางครับกรีดยาง ยางครับยาง บาวซอครับ วันนี้พิธีกรครับ วันนี้หมอฟิกด้วยครับ <laughs> ว่าฟิกครับพี่ครับมาเป็นมือกล่องนะครับเนาะ บอฟิกมือกล่องตัวตึง ตามมาเนาะ เอาไปครับเนาะมือนี้เอาอีกแล้วครับ ครับสาธิตนะครับเนาะ เห็นต้นยางเลยแหละเห็นต้นยาง ดึงครับดึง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  ดึงครับเนาะ ห่อนนี่หมุนครับ มียางกรีดดี อยากให้อัศวินกรีดยางมาเบิ่งเด้ ว่ากี่ถือว่าคือถือนี่แรง ครับ นี่มันคืออันนี้นะครับเด้อ มาดูครับ ดึงลากครับ เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับดูนะครับคนไทย ลูกอีสานนี่ผมลูกอีสานตัวจริง
ห่วย ถ่ายได้เดะนี่
เอามาครับ แนะนำนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวพี่ นี่ครับ เจ้าเฮ้ามือไม้นะครับ ห่อนนี้ครับแบบนี้นะครับเนาะห่อนดึงขึ้นหน่อยนึง ก็ค่อยดึงแบบนี้ลงมากึดกึด กึด กึด กึดกึดมาห่อนนี้ครับหมอดชั้นมีทองคำครับเงือดขึ้นกลับดูครับ อย่างยางผงแรงมา ตามมาครับ เบิ่งเอาให้มันไหลเบิ่งให้มันไหลนะ มาครับ ตามมาตามมา
โอ้ สั่นเลย กล้องสั่นเลย
สวนยางคือเก่าครับสวนยางเสียพุ่ม100 ต้นครับบ่แม่น100 ไร่ เบิ่งครับกี่หมุนครับหอนงัดครับ ไปครับตามมา นี่ครับ มีนี่ผมซื้อมาจากปีกายครับประมาณ3 ล้านครับนี่3 ล้านสุดยอด นี่ครับ มือไหลดีเลยครับมือนี้ฝนตกมามันเป็นยางเย็นนะครับยางติ๊กคาเฟ่นะครับ ผม สายบันเทิงครับ กี่ต่อไปแล้วครับเนาะ เอาสิ แบบสวยไหมครับ โอ้โหครับหลายอย่างสวยครับหลายอย่างสวยครับก๊อกไป ตามมาครับ จากนั้นกรีดมือยางครับเบอร์เดี๋ยวเขาจะจ่อให้เบอร์แบบนี้นะครับเนาะ เอา จ่อเอาเขาจะจ่อนะครับเด้อเบอร์นะครับเนาะ ดึง จำแกนแน่นอน ดึงมา งัดขึ้นครับ บอก ระวังโยนเทิงแก่มือไหม ขอต้องจำเลยนะครับเนาะ เห็นบ่ครับมีดดึง ดึงกรีด ดึง ดึงข้อนี้งัดขึ้น เห็นบ่ครับ ตาม มาครับเอาเยอะครับเนาะ ค่อยๆดึงครับต้นนี้ ต้นใหญ่ครับ ยางประมาณ30 ล้านปีวะครับผมจำได้ครับแต่พ้นมันเกิดวะ แต่ดูสมัยผู้สงคราม ยุครบกันบ่ครับ เบิ่งครับเบิ่งครับ มาครับ ตามมา ยางมาพร้อมนะครับเนาะ สงครามกี นะครับเบิ่งครับ เห็ดดีดอกวะดิแล้วก็
เลิก
มาต้นต่อไปครับเนาะ หันมาพี่เนาะ
อุ้ยมีดีครับ
นี่ครับต้นยางนะครับเนาะสวยงามขึ้นพูขึ้นเครื่องแน่เนาะ ต้นนี้ครับ นั่นขี่ได้นะครับดึงผวดเดี๋ยวนี้ครับเอาลง ต้นยาง บาว300บาว300ต้นครับต้นยาง ครับดึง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 ครับ ครับงัดขึ้นครับ ครับ มาต้นต่อไปนะครับเนาะ ไอ้ขันบ้าแก้วมาเบิ้งนี่ก็อย่าลืมมากรีดเด้อนั่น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 ใจหลอดครับใจหลอด บ้าแก้วบ้าแก้วขันมาเบิ้งนี่เด้อ บ้าแก้ว Channel เด้อ ขันมาเบิ้งก็มากรีดซอยเนี่ยมืออื่นมือฮื้อนี่ อย่าไปกรีดเจ้าของเจ้าของหลายเข้าใจอยู่บ่
บางแก้วหัวเหลี่ยม
ตามมาครับ ครับเนาะดึงครับเห็นไหมครับ ตึ๊บ ดึงครับ ดึงดึงดึง ดึงครับ มาครับ ครับก็ต้นนี้นะครับเนาะ เบิ้งครับดึงหมุนดึงค่อยๆครับต้นนี้ไหลเป็นว่าหนามครับ ครับผมครับผมครับเบิ้ง โอ้ยครับ สุดยอดครับ ไปไปไป นี่กูเห็นหน้าปกไว้ เอา ครับมาอีกต้นต่อไปนะครับเนาะ นี่ครับ อีกดึงครับ ไปครับ จะรออะไรครับ มันต้นต่อไปครับ มันมีขาดคนหนึ่งครับ บ้าวบีม บริมานะครับเนาะ บ้าวบีมเมื่อยครับมันนี้ เมื่อยแห้งไรมันนี้บ้าวบีมรถไถติดลมก็เลยเมื่อย บ้าวบีมเมื่อยแม่บอกให้มาครับ บ้าวบีมให้นอนครับ นี่คือเก่าครับสามสหายครับ บ้าวฟิกบ้าวพุ่มครับ สามคนนะครับเนาะ มือครับเบิ้งครับ มือครับเบิ้งครับเบิ้งครับ เบา เห็นไหมครับ กี่ดี แม่นแหม เห็นไหมครับ อะไรบ่ อะไรบ่ มาครับ ต้นสุดท้ายครับ ก็คือจบครับ ก็สิไปหานอนนะครับเนาะ เบิ่งครับ เดี๋ยว มึงหาเบิ่งหยุดเด้ ถ่าย เบิ่งนะครับเนาะ เบิ่ง ถ่ายน้ำยางได้หลายเลย ก็อย่าลืมนะครับเนาะ ติดตามบ่าวโอมนะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับเนาะ ให้ผมไปหลายๆ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปไปเลยนะครับเนาะ ผมมีสู้ต่อไปครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ สวัสดีครับ
ไปแล้ว